เฝอ อันนี้คือคิว
อืมน้ำลายใหญ่อะ
แม่มาถึงแล้ว พาแม่มากินเฝอร้านโปรด ใครจะมาตาม
รู้สึกว่าทุก
ต้องมากินอร่อยนะคะร้านนี้
ทุกคนที่มาได้พามานี่ป่ะ
เออ ทุกคนที่มาหาที่ปารีสเราพามากินร้านนี้ตลอด
พูดถึง
เออรู้จักเฝอสิบสี่เพราะว่ามันเหมือนเขาเปิดมาก่อนเพื่อนนานแน่แล้ว
ร้านนี้เลยนะคะ อร่อยมาก
ไม่สั่งอะไรใช่ป่ะกาวติก
No
สั่งอะไร
ชาเย็น
ชาเย็น มาแล้วจ้าอาหาร
ถ่ายให้อีอ้วนดูหน่อย
อันนี้เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย
ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะสดค่ะ
น่ากิน คนนี้กินก่อนละ
อืม
ดูซูมไส้
นาน
เฝอ
อ่ะ
อุ้ยแม่ก็สั่งเฝอเหมือนกัน อุ้ยของเราเป็นบูบอนฮวย
อะไร
วิธีการกินเฝอต้องใช้อะไรบ้าง อันนี้คืออะไร
ไม่รู้เป็น original ไปอย่างนี้แต่ว่า
เป็นอันนี้เป็นหอยซินซอสกับซอสศรีราชา แล้วมันก็เอามาใส่ในนี้ด้วย แล้วก็ร้านนี้ที่เด็ดก็คือสิ่งนี้
โอ้โหอันนี้แบบ
พริก อืม ไม่เลยเหรอ ตื่นเต้นไหมได้กินเฝอละ เฝอ original
ได้กินของอร่อยแล้วค่ะ
<laughs>
มันแดงอยู่แล้วก็ใส่พริกเผามา
อืม เออ เหมือนเดิม
อ่าแล้วที่ปีเตอร์มาทำ reception มีคนออกเหรอหรือว่า
โอ้โห หมดถ้วยเลยค่ะ
C'est bien ou pas?
แวะเสเบียง เรากินไม่หมด ให้เยอะเกินไป แล้วก็กินไว ส่วนอันนี้ ไม่ค่อยชอบ
กินไม่ไปถึง
มันแปลกๆอ่ะ ของแม่ก็ใกล้หมดแล้ว แต่ยายบอกว่ายายชอบเฝอสิบสี่มากกว่า
ของเธอไง
รสช่องเวียดนาม มีทุกอย่าง มีทับทิม มันเรียกว่าทับทิมใช่ปะ
ใช่ถ้าเป็นกรอบ
ทับทิมกรอบ แม่มาก็ดีอย่างเงี้ยแหละ นั่งอยู่เฉยๆก็ได้กิน มีคนล้างจานได้ด้วย น่ากินมาก สิ่งนี้เรียกว่า ขนมจีนตีนไก่นะคะ นี่คืออาหารค่ำของเรา ขนมจีนแม่ อร่อยมาก อร่อยมาก ดู ดูเผ็ดพริก โอ้ยเผ็ดเผ็ด อร่อยจริงๆ ดูตีนไก่
เดี๋ยวปีเตอร์บอกโอ้ my god
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเที่ยวกันอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่เลอมาเรนะคะ จะพาแม่มากินฟาลาเฟล วันนี้มาทั้งครอบครัวเลย มีทั้งกะปิทั้งลินทั้งแม่
Mermaid อ๋อมีตัวผู้เป็น
ดู คือร้านนี้นะคะ ดูคิว ยาวไปถึงนู่นเลย เขาดังนะร้านนี้ ดูดิ มีแต่ดารามากิน เดี๋ยวเราไปสั่งตรงนี้ เดี๋ยวไปต่อคิวก่อน แค่ปีอันยอง กะปิไม่สนใจมาม่าเลย มาม่าเสียใจนะ คนนี้เป็นคนที่อยากกินเดอะชวามามานานแสนนาน เรามาทุกทีมันก็คิวเยอะเนาะ ฮะ
อืม แต่นี้ก็โอเคอยู่เนาะ
เดี๋ยวจะมีคนมารับออเดอร์แล้วก็เขาก็ให้ ticket เป็นแบบนี้ เราสั่งสามชวาม่าแล้วก็เฟรนช์ฟรายที่หนึ่งสามสิบเจ็ดยูโรนะคะ อันนี้คือคิวเยอะมากเราเอาใกล้ได้แล้วจ้า mission ได้มาแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปนั่งกินที่พักกัน หอมแล้วอะหิวข้าวแล้วตอนนี้ ไปกินอาหาร กิน ข้างในก็จะมีเนื้อ มีมะเขือม่วงแบบนี้อ้าวมีคอกี้ อืม อร่อยอยู่
เอออื้อหือน้ำลายใหญ่อะ
อร่อยเลย
ปีไม่เอาไม่โดดเนาะนะมันไปนั่งที่นู่นดีกว่าป่ะ
อืมไม่ใช่ไม่ไม่
เดี๋ยวมันกระโดดใส่นะ แล้วก็น้ำลายมันเต็มปากแล้ว
มีคนอยากกินกับป๊าป๊า เรียบร้อยแล้วค่ะ อิ่ม อิ่มมาก ท้องจะแตกกินหมดเลย อร่อยปะ
เอาละไม่ได้กินหน่อยละ
กอมดาบิชู
ที่ปารีสเงียบจังเลย
ตอนนี้เรากำลังเดินไปร้าน White Coffee นะคะ เดี๋ยวไปซื้อกาแฟ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาแม่ไปร้านมินเอไปกินบิงซู เดินไปได้ไม่ไกลมากประมาณหนึ่งกิโลไปดูตึกนี้ดิ สวยมากเลย เป็นอะไรอ่ะ
Best coffee in town อยู่โดมินิก
ไม่เคยได้ยินเลย ดู
นี่รู้จักปะ
ไม่รู้ตัว ร้านอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ ฮ่าได้แล้วจ้า
เอ
ไอซ์ลาเต้ของเราแล้วก็คุณลินซี่เอา
เอ เฮดเซ็ต ไอของ Apple เหรอหกร้อยยูโร
double espresso
ไม่ร้อนเลย
ต้นไม้แล้วมองไปสุดถนนก็จะมีต้นไม้เห็นไหม
อ่าสุดๆกำลังมองใกล้ๆที่นี่ไม่ได้ดูถึงสุดนั่น
กาแฟร้านนี้ดีมาก อร่อยป่ะกาแฟ
ไป
กินไปแล้วพุง เดี๋ยวจะให้แม่ลองกินกาแฟฮิปสเตอร์ครั้งแรก โอ้ my god อยู่บนนั้น
จักรยานสิมันออกมาไม่เร็ว
ร้านนี้เป็นร้านดอกไม้โปรดของเราเลย สวยป่ะ ดูสิ เราสั่งเป็น น้ำ
อะไรอ่ะมันเป็นน้ำเชื่อม
พุนเขียว
คุณแปลว่าอะไรภาษา
พุนแปลว่าอะไรวะบ๊วยบ๊วยเขียว ใส่โซดา
ปลอม
อันนี้เป็นยูซุยูจา ยูชิ ฮัลโหลรอบสองค่ะทุกคนกลับมาบ้านแล้วนะ วันนี้ร้อนมากๆ เมื่อวานก็ร้อนวันนี้ก็ร้อน วันนี้ประมาณน่าจะสามสิบสามองศาได้ กินแต่น้ำเลย รู้แล้วว่าทำไมมันหิวแต่น้ำเพราะฉันไม่ได้กินโค้กหรือเปล่า มันเลยแบบ <gasps> ไม่ได้ ชื่นใจ ตอนนี้เราหยุดกินโค้กมาได้กี่วันแล้ววะอยู่สองอาทิตย์แล้วปะถึงปะ เกือบสองอาทิตย์แล้วมั้งไม่ได้กินเลย เออ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่ ชองชี กับแม่ แต่ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า <laughs> เรากำลังจะตัดบล็อกของเมื่อวานนะ ไม่อยากทำอะไรเลย ร้อน อยากไปไหนหรอปะอยากไปกระโดดน้ำในแบบสระว่ายน้ำใหญ่ๆ คันคอไปหมด เดี๋ยวยังไงเราไปตัดบล็อกกันนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย